วันหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งคืนได้สี่พันปักตะไคร้
โอ้ อะไรจะใครใหญ่หลวงถึงขนาดนี้เนาะ
ต้นตะไคร้แม่นี่ออก
โอ้ ตะไคร้แม่มันดีเพราะว่าแม่ ปลูกล้อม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 บ้านแล้วก็
ปลูกไว้เยอะ
ใครอยากได้ก็มาเอาเลยตะไคร้แม่นะแม่ไม่หวงถ้าแม่มี
โอ้
นอกจากว่าแม่ไม่มีเด้อ มีข้าวมีน้ำมีอะไรใครอยากกินมากินเลยแม่นี่
โอ้โหคุณแม่ไม่เคยหวงต้นตะไคร้เลยนะคะ
ก็เลยโด่งดังไปทั่วหมดใครไม่มีที่นอนอะไรก็มาหาแม่คำใสนะคะ
ค่ะ
แม่คำใสยินดีต้อนรับ ขอ
อืม
ขอร้องว่ามาอยู่บ้านกกอกแล้ว กลับไปแล้วอย่ามาด่า ชาวบ้านกกอกอีกนะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนนี่ก็เขาก็ดีกันหมดค่ะ
แม่แม่ชื่อช่องอะไรคะ
ช่อง ป้าคำใสกกอกนะคะ ยืนยงคงกระพันอยู่ตรงนี้ละค่ะ อยู่กับลูกกับหลานก็อบอุ่นค่ะ มีบ้านก็ไม่ยอมกลับค่ะ
นี่
เพราะว่าติดใจอยู่ตรงนี้มันอบอุ่นมากเลย
นี่นะคะยูทูบเบอร์มือทองป้ายโอ้ยูทูบเบอร์ป้ายแดงแม่ค้ามือทองนะคะคุณป้าคำใสกกอกฝากติดตามด้วยนะคะอืม
แล้วก็ จะขอขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ขอบใจลูกมากๆ ที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่คำใสกกอก วันนี้ก็ จะเลี้ยงตำมะละกอนะคะ เพราะว่า หมดทรัพย์แล้ว
อืม
เมื่อคืนนี้จ่าย
เมื่อคืนเลี้ยงอะไร เมื่อคืนเลี้ยงอะไร
เมื่อคืนนี้ เลี้ยงเนื้อย่าง
สิบชุด
สิบเอ็ดกิโลค่ะสิบ
สิบเอ็ดกิโล
โอ
ชุด้สิบเอ็ดชุด
สิบชุด
สิบเอ็ดชุด
แล้วก็เบียร์ไปอีกหนึ่งลัง
โอ้
เบียร์เหลืออยู่ติดเหลือ
กาแฟไป กาแฟไป
ติดเหลือพูดไปแล้ว
กาแฟไป
แล้วก็คนตรงไงเนาะ